มาแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ปลอกแขนกัปตันทีมที่สั่งมาจาก แอปยอดนิยมนะฮะก็จะมีเป็นยางยืดมาแบบเนี้ย เดี๋ยวจะ ทดสอบกันดูหน่อย ว่า มันจะใช้งานลักษณะไหน มาแล้วครับ กัปตันทีมของเราฮะ กัปตันลีโอ เราก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แบบ <laughs> หางยุด นี่ฮะ แบบนี้ครับ นี่ไง แค่นี้ฮะ ใส่ง่ายๆ นี่เป็นกัปตันทีมแล้ว โอเค เราเล่น ก็เดี๋ยวนะ เพราะว่า นี่ครับการหลุด ประมาณนี้ อันนี้คือของจริงส่วนด้านในเป็นยางยืดที่ผมใส่เอาไว้แล้ว เพื่อเดี๋ยวเด็กๆเลมอนจะมีการแข่งฟุตซอลกีฬาภายในครับ แล้วก็นี่เป็น เทปกับผ้าล็อกข้อ เอามา2ขนาดพวกนี้ช่วยได้นะครับเอาไว้ support โดยเฉพาะตรงข้อมือเวลาเล่นฟุตซอลหรือฟุตบอลก็แล้วแต่เวลาล้มมันจะช่วย ทำให้ ลดอาการบาดเจ็บได้ นะครับ ส่วนใครจะไปล็อกข้อเท้า ในลักษณะอื่นก็ไป adapt ใช้กันเอาเองแล้วแต่ว่าเรามีอาการบาดเจ็บประมาณไหน นะครับแต่อันนี้ ที่เอามาให้ใช้จริงๆเลย ไม่ได้เพราะว่าขาเจ็บหรือบาดเจ็บนะครับแต่ว่าเป็นการ ผ่อนหนักเป็นเบาในกรณีที่ล้มลงไปบนพื้นเราต้องเอามือลงบ่อยๆมันก็จะช่วย support ข้อเราไว้ได้ นะครับเคยเห็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับข้อมือพลิกซ้นมาละ เกิดขึ้นบ่อย ก็ต้องล้มให้เป็น โอเคครับ